สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กันในเกมฉลามหิวนะฮะ Hungry Shark World นะครับ ผมเพิ่งเห็นว่าทั้ง Hungry Shark World Hungry Shark Evolution แล้วก็ Dragon Hungry ใช่ไหม Hungry Dragon นะครับ มีอัปเดตทั้ง 3 เกมเลยนะฮะ เรามาดูทีละเกมแล้วกันนะครับ เริ่มจากเกมนี้ Hungry Shark World นะฮะ มันอัปเดตอะไรบ้าง หน้าตาเมนูงงไปหมด ไม่ได้เล่นมานาน ตัวสูงสุดที่เรามีคือ เจ้าตัวเมื่อกี้ใช่ไหม นี่คือตัวสูงสุดที่เรามีฮะ Meltdown Shark มีระบบ Game Pass เข้ามานะฮะ Splash Pass โอ้โห จริงจังเลยนะเนี่ย ให้ปลดล็อกสัตว์เลี้ยง ปลดล็อก skin ปลดล็อกฉลามต่างๆนะฮะ เครื่องแต่งกาย สูงสุดคืออะไร ฉลาม เอ้ยนี่มังกร ฉลามมังกร Legendary Great White Veteran Great White มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไง Veteran Great White ปลดล็อกใน Game Pass ได้ฮะ แล้วก็ฉลามมังกร อยู่ไหนละโอ้มันดูยากแฮะ ฉลามมังกร นี่ฉลามมังกร อยู่ใน Game Pass หมดเลยครับ แต่เป็นไซส์ขนาดเล็กกว่าที่เรามีอยู่ ที่เรามีอยู่คืออันนี้ Great White Shark นะฮะ ตัวนี้ทดลองฟรีได้มาลองดูซิ ตัวใหญ่ดีแฮะ ดูเมื่อกี้นึกว่าตัวเล็ก อ่าฮะ กินไป กินไป ไม่มีท่าไม่ตายเหรอ เร่ง speed ได้แค่นั้น หรือว่ามันคนละภาคกันที่มีท่าไม่ตาย กินไป กินไป boost กินแมงกะพรุนได้ฮะ กินฝูงปลาตัวเล็กได้ ลงไปข้างล่าง ซากเรือตรงนี้ ไม่ค่อยมีอาหารอีกแล้ว ตัว G เก็บตัว G มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงับหาง งับหาง งับหางเหรอ ลงมาอีก พังตรงนี้ไป อื้อ กิน กิน โอ้ ติดพิษ สารพิษ โอ้ย ระเบิด คือเกมนี้เนี่ย เวลาเล่นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน มันจะได้ของเยอะนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวแมงกะพรุนไอ้นี่กินไม่ได้ เลือดลด กินปูก่อน รอบแรกที่เล่นคือมันจะได้นู่นได้นี่เยอะมาก แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห ช็อต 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 ปูปูปู โอ้โห ไม่รอด Dead Shark อ่ะ ไม่เป็นไร ลดราคา <laughs> เป็นเกมฉลามที่ขายฉลามนะฮะ แล้วปุ่มปิดทับกับปุ่ม Game Pass อีก เอ้ย Battle Pass โอเค อยากลองตัวอื่นน่ะ เรามี 499 ครั้งที่แล้วซื้อตัวนี้ไป จำได้แล้ว เลยไม่ได้ซื้อตัวนี้ แล้วมันมีลดราคาไหม ไข่มุก รวดเร็วทันใจ <laughs> เอาซื้อได้แค่ทีเดียวเหรอ เอามันก็ไม่พอนะสิ เอา จะซื้อตัวเนี้ย โอ้โห มีมาใหม่อีกแล้ว Shin Sharkjira นะฮะ โปรโมชั่นใหม่มาอีกแล้ว <laughs> ประหยัด 36% ฉลามตัวเป็นพัน อันนี้ล่ะ อันนี้ยัง ไหน Shin Sharkjira ตัวสูงสุดเลยใช่ไหม ตัวสูงสุดเลย ใช่ มีตัวนี้ด้วย อันนี้ลดราคา boost ได้นะฮะ boost speed boost speed ไป speed speed อีก พลังการกัด พลังการกัด พลัง boost พลัง boost ใส่ไป สัตว์เลี้ยงเราใส่อยู่ใช่ไหมอ๋อ ยังไม่ได้ใส่ สัตว์เลี้ยงใส่ตัวพยาบาลดีไหมอ๋อ ตัวนี้ game pass อีกแล้ว เรามีตัวไหนบ้างอะหน้าตาเมนูมันดูยากมากเลย ตัวไหนที่เรามีอยู่แล้ว อ๋อ นี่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 เจ้าน้องหมา โอเค อันนี้ใส่ได้ แต่ยังไม่มี ฟรี อันนี้เอามาเลย ใส่มา แม่เหล็กคูณ2ใส่มา มีอะไรใส่มาให้หมด นี่ โอ้โห โอ้โห ลงมาก็ปล่อยพลังปล่อย ulti เลย เดี๋ยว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 มันโหดไปไหม เฮ้ย ไปด้านนู้น อือหือพ่นน้ำแข็งตลอดเลย ulti ไม่หยุด เอาดิ เอาดิ งับไป กระโดดไปด้านนู้น มันพังได้ไหมเนี่ย มันพังได้ไหม มันพังไม่ได้ กระโดดไป เดินได้ เดินได้ แกเดินได้ ขวาล่าง ตรงนี้เก็บมาอีก เก็บมาอีก ลงไปไม่ได้ตรงนี้ บูสต์ไป ว่ายน้ำไป งับ งับให้หมด ตัน ทำไมแมปมันเล็กจังเลย โอ้โห อย่างเท่ <laughs> อ่ะฮะ งับไป งับไป มา ฉลาม เห็นอยู่ตัวหนึ่ง เห็นอยู่ตัวหนึ่ง พ่นน้ำแข็งไปอีก อือฮึงับไปสิ อันนี้คืออะไร อ๋อ ยิงได้ ยิงได้ <laughs> มันเกินความเป็นฉลามไปแล้วเนี่ย ก็อดซิลล่า ยิงมาอีก โอ้โห พังไป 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 ไปเต็มแถว ตรงป่าเยอะๆหน่อยดิเฮ้ย ตรงนี้ไม่มีเลย มาเต็มโกลัสอะไรตรงนี้เรา โอ้โห ไม่มีเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ระเบิดทนไปยิงอะไรเนี่ยตรงนี้ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่งับไปสิ ด้านขวาด้านขวาอีกตัวหนึ่ง อะไรมาทำอะไรแถวนี้ เทพีเสรีภาพฉลาม <laughs> โอ้โหบิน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 ไป <laughs> บินได้ฮะ ฉลามบิน โกลัชมา ไม่ต้องว่ายน้ำมาแล้วฉลาม บินหนึ่งเดียว บินหนึ่งเดียว เฮลิคอปเตอร์ เอาตกเจ็บ ยิงไปยิงไป เฮ้ยเต็มแล้วอันนี้เต็มแล้วกินตัวใหญ่ไปอีก ยิงระเบิดยิงระเบิด ยิงระเบิดยิงระเบิด มันพังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะพังไม่ได้ฮะฉลามอีกมา บิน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  <laughs> เราเรียกว่าฉลามข้ามเกมเลย เป็น Hungry Dragon ไปเลย เฮลิคอปเตอร์เหรอ อะไรอะไรไม่รู้ซะแล้วไม่รู้ซะแล้วฉลามบิน ฉลามบินได้เนี่ย ไม่ต้องว่ายน้ำสุดยอด บินไปพ่นไฟไป ฉลามอีกฉลามอีกตรงนี้3 ล้านกว่าแล้วนะฮะแต้ม เฮ้ยเรือดำน้ำเรือดำน้ำ งับงับระเบิดระเบิด เก็บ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  มาอยู่อะไรตรงนี้หนีเหรอหนีเหรอข้างล่างมีอีกฮะ อิ่มอิ่มอิ่มเพียบเพียบตรงนี้เพียบ โกลัชพอดีโกลัชพอดีมาสิ ขึ้นไปขึ้นไปไป Mega โกลัช Mega โกลัช ปามาหน่อยปา มาอีก เยอะๆเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆมาอีกมาอีกหมดหรือยัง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  ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดได้อีกได้อีก อิ่มอิ่ม โอ้เต็มเกรดสีแดงแล้วฮะ อ๋อมันจะเป็นอันนี้ ยิงลำแสงสีแดงฮะ ชาร์จเต็มแล้วยิงได้โอ้โห Option เป็นไงเป็นไง เก็บอีกเก็บอีก Gold Rush มาอีกฮะ Gold Rush มาอีก ยาวไปเลยยาวไป10 ล้านแล้วข้างบนมาอีกอันหนึ่ง ชอบงงตัวเองอ่ะ ติดนู่นติดนี่ บินแกบินได้ไม่ต้องห่วง HP เริ่มลด ฉลามหิวหิวแล้วตอนนี้ หิวเร็วมาก หิวเร็วมาก เติมไป เติมพลังฉลามหิว โดรนเหรอโดรนเหรอ นกเจ้านก ปล่อยพลังไป ข้างล่างบ้างข้างล่างบ้าง เก็บมาเก็บมา ฉลามวนตัวหนึ่งโอ๊ะระเบิด เรียบร้อย HP ลดเร็วฮะหลังๆ <laughs> พี่เขายังมีให้อีกนะ ยังมีเวลาอีกตั้ง1 วัน เมกาชักจิล่านะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้ อันนี้ปลดล็อกแล้วสนัฟฟี่ได้เงิน1,000ฮะข้างบนไม่ได้ต้องซื้อ490 449นะฮะกับ599 Splash Pass Extreme ด้วยนะฮะ มันปลดล็อกฉลามไซส์ XL นะครับไม่ถึงขั้นสูงสุด แต่ว่าไม่ต้องซื้อ เล่นไปเรื่อยๆเก็บปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมว่ามันใช้เวลานานนานมาก เนี่ยขนาดเมื่อกี้ใช้ตัว Sharkjira นะฮะใส่ option ไปเยอะแยะ ยังปลดล็อกได้แค่กี่ช่องเอง ช่องเดียว2ช่อง3ช่องนะฮะ4ช่อง อ่ะโอเค เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ